สวัสดีครับผมโยโยโย่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ IceStyle Channel นะครับผมกับคลิปแนะนำ deck กันอีกแล้วนะครับผมแล้วก็คลิปนี้นะครับเป็นการประเดิมการ์ดใหม่นะครับก็คือ VSTAR เลยนะครับผมและคลิป แนะนำ deck ในวันนี้นะครับก็เป็น deck แน่นอนครับต้องเป็น deck พระเจ้าของโปเกมอนก็คืออาร์เซอุสแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับ deck อาร์เซอุสอันนี้นี่เนี่ย มันเป็นอาร์เซอุสแบบ pure เลยนะก็คือไม่มีอะไรผสมเลยนะโดยปกติแล้วเนี่ยอาร์เซอุสเนี่ยก็จะไปแบบผสมกับ deck ต่างๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นสีไหนก็ตามได้ทุกธาตุเลยเพราะว่าอาร์เซอุสนะครับสามารถไปได้ทุก deck เลยไม่ว่าจะเป็น deck อะไรก็ตามซึ่งมันทำให้ผมคิดว่าเอ๊ะแล้วเราจะเอาแนะนำอะไรดีนะให้อาร์เซอุสคู่กับอะไรดีนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ ในเมื่อมันไปไหนก็ได้เหมือนคล้ายกับโจ๊กเกอร์ขนาดเนี้ยก็เลยคิดว่าผมก็จะแนะนำอาร์เซอุสแบบ pure ไปเลยละกันแบบว่าไม่ผสมเลยเลยเป็นอาร์เซอุสล้วนนะครับเป็น deck อาร์เซอุสล้วนเลยแต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าอยากจะแบบ เอาไปเพิ่มกับ deck ของตัวเองที่แบบเช่นม้าขาวหรืออะไรก็ตามนะฮะสีอื่นๆน่ะทุกธาตุเลยอ่ะอาร์เซอุสไปได้หมดเลยนะฮะก็เพียงแต่แบบแค่หาสล็อตให้อาร์เซอุสใส่เข้าไปสัก6ใบบวกกับ double G อันใหม่อะไรอย่างเงี้ยฮะก็เล่นได้แล้วนะฮะก็เพิ่มเติมเข้าไปนะฮะโอเคเนาะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งมาสมมติว่าเอา deck อาร์เซอุสคู่กับม้าน้ำอะไรเงี้ยมาแนะนำอย่างเงี้ยมันก็จะมี request มาว่าเอาอาร์เซอุสคู่กับอันนั้นบ้างดิคู่กับอันนี้บ้างสิอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่จบไม่สิ้นนะครับไม่งั้น channel ของเราต่อไปนี้นะฮะแนะนำ deck ก็จะเป็นอาร์เซอุสบวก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 นะครับผมเพราะฉะนั้นตัดปัญหาครับผมจะไม่แนะนำ deck อาร์เซอุสคู่กับอะไรเลยถ้าอยากเอาคู่ก็ลองไปปรับเองนะฮะในคลิปนี้จะเป็นอาร์เซอุสอย่างเดียวไม่มีผสมอะไรทั้งนั้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดู deck list กันเลยครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็มีตามนี้นะครับเริ่มที่จิมิเลียนนะครับ4ใบเมซซอน4ใบอาร์ซิอุส V Star 3ใบอาร์ซิอุส V 3ใบอิทิเลียนควิกชูเตอร์2ใบอิทิเลียนหาของ1ใบมานาฟี่1ใบแล้วก็โนกัจิ1ใบนะครับ ต่อไป item นะฮะจะมีเลเวลบอลนะครับ4ใบ เครื่องหอมวิวัฒนาการ4ใบควิกบอล4ใบเข็มขัดแห่งความแน่วแน่2ใบตาข่ายจับคืน2ใบถังเต็มเปี่ยม1ใบนะครับ support ก็จะมีแมรี่2ใบคำสั่งของบอส2ใบความใส่ใจของเซเลน2ใบงานวิจัยศาสตราจารย์2ใบเมลอน2ใบคิบานะ1ใบนะครับสเตเดียมจะมีสเตเดียมที่พังทลาย1ใบเทนนิสคอร์ต1ใบแล้วก็ทางหิมะสุดยอดเขา1ใบนะครับ แล้วก็ Energy นะครับจะมีพลังงานน้ำนะครับ6ใบแล้วก็ ดับเบิลเทอร์โบเอนเนอร์จี้4ใบนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่น deck นี้คร่าวๆนะครับแน่นอนครับผมจะแนะนำเจ้าพวกนี้ก่อนนะครับเป็นตัว sup ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาก็คือเซตเมซซอนจิมิเลียนอิทิเลียนนะครับผมก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วเพราะว่าโผล่มาหลาย deck นะครับในแต่ก่อนตอนนี้ก็ยังโผล่มานะครับแต่อาจจะลดบทบาทลงเพราะว่ามีอาร์ซิอุสมานะครับผม ก็ความสามารถนะครับก็ตามนี้เลยนะเมซซอนนะครับก็สามารถใช้ท่าเลือกเรื่อยๆนะครับท่าแรกของเขานะครับในการ set board ได้นะครับก็คือเรียกตัวเขาเองนะครับมาวางที่ bench ได้3ใบนะครับจาก deck นะ ส่วนจิมิเลียนอินทิเลียนนะครับใบตรงกลางนะครับก็เมื่อแปลงร่างนะครับก็ search trainer 1ใบหรือ2ใบ ตามร่างของเขานะครับผมง่ายๆเลยก็แล้วแต่เลยว่าเราจะเอาอะไรขึ้นมานะส่วนอินทิเลียนใบสุดท้ายนะครับ Quick Shooter นะครับใช้ได้1ครั้งก็คือยิง20 ดาเมจไปที่โปเกมอน1ตัวของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมประมาณนี้เลยครับสำหรับเซต support ยอดนิยมของเรานะครับก็คือเซตอินทิเลียนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวหลักของ deck นี้นะฮะ ก็คือพระเจ้าของเรานั่นเองก็คือ อาร์เซอุส V Star นะครับผม ที่ผมเอาขึ้นมา2ใบเนี่ยเพราะว่ามันสามารถใช้ได้2ใบเลยนะครับผมมาดูที่ อาร์เซอุส V กันก่อนนะครับ ไปดูที่ท่าแรกนะครับใช้2จี้ใส่นะครับผม ไม่มี damage นะครับแต่ว่าเมื่อโจมตีแล้วนะครับนำการ์ดพลังงานพื้นฐานนะครับได้สูงสุด3ใบนะครับจาก deck เรามาติดโปเกมอน V ตามใจชอบแล้วก็สับ deck นะครับผมก็คือเป็นการเพิ่มจี้นี่แหละนะครับ ง่ายๆเลยก็คือตีปั๊บเพิ่มจี้จบเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูทางขวานะครับ อาร์เซอุส V Star นะครับผมถ้าโจมตีนะครับใช้3จี้ใส่นะครับผมตี200 damage นะครับผมเมื่อตีแล้วครับก็เอาพลังงานพื้นฐาน3ใบนะครับสูงสุดจาก deck มาติดที่โปเกมอน V ตามใจชอบนะครับผมก็เหมือนกับอาร์เซอุส V เลยเพียงแต่มี damage เพิ่มขึ้น200นะครับผมแล้วก็ความเทพของเขายังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเขามีความสามารถนะครับ Star Burst นะครับผมพลังเป็นพลังแบบ ท่าโจมตีใหม่นะครับพลัง V Star นะครับผมแต่ว่าพลัง V Star เนี่ยก็คือว่าใช้ได้1ครั้งต่อ1เกมนะครับผมความสามารถ Star Burst นะครับผมใช้ได้1ครั้งใน turn ฝ่ายเรานะครับเลือกการ์ดที่ชอบนะครับสูงสุด2ใบจาก deck เรานะครับนำขึ้นมือนะครับแล้วก็สับการ์ดนะครับผมก็คือแบบว่าเอาขึ้นมือ2ใบอะไรก็ได้เลยอะแล้วแต่เลยอะแล้วก็ไม่ต้องให้ฝั่งข้ามดูด้วยนะ2ใบนั้นน่ะอย่างโกงแล้วก็พอใช้ความสามารถนี้แล้วนะ เราไม่ได้จบ turn นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นท่าโจมตีเนาะเป็นการใช้ความสามารถนะครับมันเลยเก่งตรงนี้นี่นะครับผมก็คืออาร์เซอุส V Star ของเรานะครับแน่นอนว่าอาร์เซอุส V Star เนี่ยจะเห็นอีกนานเลยเพราะว่าเป็น meta ใหม่แน่นอนโอเคเดี๋ยวเราไปดูของ ช่วยอีกนิดนึงนะผม ก็จะมี4ใบนี้นะครับผมเริ่มมาที่โนกัจจินะครับผม ความสามารถนะครับลังลึกลับนะครับตราบใดที่โปเกมอนนี้ยังอยู่บนกระดานนะครับจุดอ่อนของโปเกมอนไร้สีที่อยู่บนกระดานของฝ่ายเราและฝ่ายตรงข้ามทั้งสองฝั่งเลยนะจะหายไปทั้งหมดเลย ก็คืออาซูสของเราจะไม่มีจุดอ่อนจะไม่แพ้ต่อสู้อีกต่อไปเพียงแค่วางโนกจิที่ bench อะไรประมาณนี้เพื่อแบบเราเจอ deck ต่อสู้ของฝ่ายตรงข้ามนะครับก็วางโนกจิซะเราก็จะไม่ตายใน one shot นะครับ มาดูที่ support นะครับ support ใบใหม่นะครับความใส่ใจของเชเลนนะครับผม เลือกโปเกมอนไร้สีของฝ่ายเรา1ตัวนะครับที่มีตัวนับ damage วางอยู่นะครับนำโปเกมอนนั้นนะครับกับการ์ดทั้งหมดที่ติดอยู่กลับขึ้นมือนะครับผมก็สมมติว่าอาร์เซอุสของเราเนี่ยบาดเจ็บอยู่แล้วก็สามารถใช้ความใส่ใจของเชเลนเนี่ยยกอาร์เซอุสที่เจ็บอยู่กลับขึ้นมือได้ก็จะทำให้เราแบบไม่โดน take prize ไปอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็การ์ดทั้งหมดทั้งจี้ทั้งอุปกรณ์สวมใส่ที่ติดกับอาร์เซอุสเนี่ยยกขึ้นมือหมดเลยแล้วก็เอาอาร์เซอุสตัวใหม่ที่เราเพิ่มจี้ไป turn ที่แล้วเนี่ยจากการโจมตีเนี่ยเอาขึ้นไปแล้วเราก็ติดจี้อะไรให้เรียบร้อยที่เราเอาขึ้นมือเมื่อกี้ไปกับตัวใหม่อะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับผมก็ถือว่าเป็น combo ของ deck นี้ได้เหมือนกันนะครับผมถ้าหากว่าอาร์เซอุสไม่ได้ตายใน one shot นะครับผมก็สามารถใช้เซเลนยกขึ้นมาได้นะครับ ไปที่ใบที่3นะครับผม อุปกรณ์อันใหม่นะครับผมเข็มขัดแห่งความแน่วแน่นะครับ damage ท่าต่อสู้ของโปเกมอนที่ติดการ์ดใบนี้ใช้กับโปเกมอน V ตำแหน่งต่อสู้ของฝ่ายตรงข้ามจะบวกอีก30ก็คือบวก damage อีก30นะครับผมถ้าตีโปเกมอน V ฝ่ายตรงข้ามประมาณนี้นะครับผมก็เพิ่มความแรงนั่นแหละนะใบสุดท้ายนะครับผม Double Turbo Energy นะครับผมตราบใดที่ติดอยู่กับโปเกมอนนะครับจะทำงานเท่ากับพลังงานไร้สี2ลูกนะครับผมแต่ว่าถ้า damage จากท่าต่อสู้ของโปเกมอนที่ติดการ์ดใบนี้ใช้กับโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามอ่ะจะลบ20ก็คือสมมติว่าอาร์ซิอุส VSTAR เนี่ยตี200ใช่ไหม แต่ว่าถ้าหากว่ามีการติดจี้อันนี้อยู่อ่ะจากที่ตี200ก็จะเหลือ180เราจะสรุปอีกทีนึงนะครับเราจะใช้อาร์ซิอุสนะครับในการโจมตีแล้วก็เพิ่มจี้จาก deck ไปที่อาร์ซิอุสอีกตัวหนึ่งที่ bench นะครับผม แล้วก็ตีตีตีไปนะครับ แล้วถ้าหากว่าอาร์ซิอุสตัวหน้านะครับเขาตีมาแล้วไม่ตายนะครับเราก็จะใช้เซเลนนะครับผมยกตัวหน้าขึ้นมานะครับแล้วเอาตัวหลังขึ้นไปแทนแล้วก็เล่นตัวใหม่นะครับผมเป็นการทำให้ฝั่งข้าม take prize เราไม่ได้ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ถ้าเราเจอคู่ต่อสู้ที่เป็นท่าต่อสู้ที่เราแพ้ทางแล้วก็วางโนกจิไปที่ bench ประมาณนี้นะครับผมโอเค นี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลของ deck นี้นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับผมไปดูกันเลย มาดู gameplay ของ deck อาร์เซอุสกันครับ ฝ่ายตรงข้ามเป็น deck อาร์เซอุสเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นอาร์เซอุสไฟฟ้านะครับอาร์เซอุสโมโนเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับวาง เมสซอนกับ โนกจินะครับที่เป็นแล้วจบ turn นะครับ ไปฝั่งของอาร์เซอุสไฟฟ้านะครับติดจี้ไฟฟ้าไปที่โคโค่วีนะฮะแล้วใช้ควิกบอลนะครับ ผมจะขอเรียกเป็นอาร์เซอุสไฟฟ้ากับอาร์เซอุสโมโนแล้วกันนะครับผมเอาอาร์เซอุสวีนะครับขึ้นมาวาง bench เหมือนจะเปลี่ยนใจนะครับเอาที่ไฟฟ้าไปติดอาร์เซอุสวีแทนนะฮะ แล้วก็จบ turn นะครับผมมาฝั่งของอาร์เซอุสโมโนนะฮะ ใช้เครื่องหอมวิวัฒนาการนะครับเอาจิมิเลียนนะครับขึ้นมาแปลงร่าง search trainer 1ใบนะครับเอาควิกบอลนะครับขึ้นมา เราก็ใช้คลิกบอลนะครับผม เอาอาร์เซอุส V นะครับขึ้นมาวางที่ bench ติดเข็มขัดแห่งความแน่วแน่นะครับไปที่อาร์เซอุส V นะครับแล้วก็ใช้แมรี่นะครับผม ถ้าต้องฝั่งนะครับเอาการ์ดบนมือไว้ใต้ deck นะครับคนใช้จั่ว5ฝ่ายตรงข้ามจั่ว4นะครับ แล้วก็ติดจี้น้ำไปที่อาร์เซอุส V นะฮะแล้วก็วางเมสซอนอีกหนึ่งตัวนะครับที่ bench แล้วก็จบ turn นะครับผม ไปที่อาร์เซอุสไฟฟ้านะฮะวางอาร์เซอุส V กับโคโค่ V อย่างละตัวที่ bench นะฮะแล้วก็ใช้เครื่องหอมวิวัฒนาการนะครับ เอาอาร์เซอุส V Star ขึ้นมาแปลงร่างนะครับแล้วก็แปลงร่างโคโค่ V Max นะครับตัวหน้าแล้วก็ใช้ความสามารถนะครับผม Starburst นะครับ search อะไรก็ได้นะครับ2ใบจาก deck นะครับไม่ต้องให้ฝ่ายตรงข้ามดูด้วยนะฮะ ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนะฮะสำหรับความสามารถอันนี้นะฮะ วางอาร์เซอุส V นะครับอีกตัวที่เป็นติดจี้ double นะครับไปที่อาร์เซอุส V Star นะครับใช้งานวิจัยศาสตราจารย์นะครับผมทิ้งหมดมือโจมใหม่7ใบวางทางหิมะ สู่ยอดเขานะครับผมแล้วก็ จบ turn นะครับผมเหมือนจะขึ้นมาไม่ได้นะฮะ ขับมาฝั่งของอาร์เซอุสโมโนนะฮะใช้ควิกบอลนะครับเอาอาร์เซอุส V อีกหนึ่งตัววาง bench นะฮะแล้วก็ ใช้เลเวลบอลนะครับผม แปลงร่างจิมิเลียนนะครับ search เทรนเนอร์1ใบนะครับ เอางานวิจัยศาสตราจารย์นะครับขึ้นมา แล้วก็ใช้งานวิจัยศาสตราจารย์ที่บนมือโจมใหม่7ใบครับ ติด double จี้ไปที่อาร์เซอุส V นะฮะ ใช้เครื่องหอมวิวัฒนาการนะครับแปลงร่างอาร์เซอุส V Star นะครับ แล้วก็ใช้เครื่องหอมวิวัฒนาการนะครับ เอาจิมิเลียขึ้นมาแปลงร่าง search เทรนเนอร์1ใบนะฮะเอาเทนนิสคอร์ดนะครับขึ้นมา แล้วก็วางทับเลยนะครับเพราะว่าถ้ายังมีทางหิมะอยู่เราจะใช้ความสามารถของอาร์เซอุส V Star ไปได้นะครับ ก็วางทับแล้วก็ใช้ความสามารถ Starburst นะครับ search อะไรก็ได้2ใบจาก deck นะครับผมขึ้นมือ แล้วก็ใช้ตะข่ายจับคืนนะครับเอาจิมิเลียนตัวหน้าขึ้นมือนะครับแล้วอาร์เซอุส V Star ขึ้นไปแทนนะครับ วางเมสซอนนะครับที่ bench แล้วก็โจมตีนะครับผม210 ดาเมจนะครับเพราะว่ามีเข็มขัดติดอยู่นะครับผมแล้วก็เอาจี้พื้นฐานนะครับจาก deck มาติดโปเกมอน V ได้เหมือนจะเอามาแค่ใบเดียวนะครับติดที่อาร์เซอุส V ตัวหลัง มาฝั่งของอาร์เซอุสไฟฟ้านะครับติด speed จี้ไปที่โคโค่ VMAX ตัว2ใบแล้วก็ retreat นะครับผมเอาอาร์เซอุส V Star ขึ้นมาก่อนหน้านั้นติดเข็มขัดไปที่เขาด้วยนะครับผม แล้วก็ใช้ควิกบอลนะครับ เอาโคโค่วีนะครับมาวางที่ bench แล้วก็ใช้ Training Court นะครับเอาจี้พื้นฐานจากหลุมนะครับขึ้นมือได้1ใบ แล้วก็โจมตีนะครับ210 damage นะครับผม search จี้พื้นฐาน3ใบมากสุดนะครับมาติดที่โปเกมอน V ตามชอบนะครับ ก็ติดให้โคโค่ V 2ตัว1ใบแล้วก็2ใบ1ตัวแล้วก็1ใบ1ตัวนะครับผม ฝั่งของอาซูอุสโมโนนะฮะ แปลงร่างอาซูอุส VSTAR นะครับที่ bench แล้วก็แปลงร่างจิมิเลียนนะครับ search เทรนเนอร์1ใบ เอาความใส่ใจของเชเลนนะครับขึ้นมา แล้วก็ใช้เลยนะผมเอาไอซูที่มี damage นะครับขึ้นมือทั้งหมดเลยนะครับกับการที่ติดอยู่ แล้วก็ดันอาซูอุส VSTAR ตัวใหม่ขึ้นมานะครับ วางอาซูอุส V นะครับที่ bench แล้วก็ติด เทอร์โบดับเบิลจีนะครับไปที่อาซูอุส VSTAR นะครับแปลงร่างอิทิเลียนควิกชูเตอร์นะครับที่ bench แล้วก็ติดเข็มขัดไปที่ตัวหน้านะครับ แล้วก็ใช้ Training Court นะครับผมเอาจี้น้ำ1ใบขึ้นมือ แปลงร่างอิทิเลียนแบบหาของนะครับแล้วก็ search เทรนเนอร์2ใบนะฮะ เอาเมลี่นะครับกับเข็มขัดนะครับขึ้นมา ติดเข็มขัดไปที่อาซูสวีที่ bench นะครับ แล้วก็วางทางหิมะสู่ยอดเขานะครับทับ Training Court ไป แล้วก็ใช้ Quick Shooter นะครับยิง20 damage ไปที่โคโค่ vmax ตัวหลังนะครับ แล้วก็โจมตีนะครับ210 damage นะครับผม search จี้มาติดได้นะครับแต่เหมือนจะไม่มีนะครับผม ไปฝั่งของอาซูสไฟฟ้านะครับติด speed จี้ไปที่โคโค่ V นะครับจั่ว2ใบ ใช้คำสั่งบอสนะครับเอาอิทิเลียนนะครับแบบมาหอขึ้นมา กันไว้ก่อนเผื่อจะโดนตะข่ายไป search ต่อนะฮะ แล้วก็โจมตีนะผมน็อกเอาท์ไปได้1ไพ่นะครับ แล้วก็ search จี้นะครับ3ใบมากสุดติดได้นะฮะ มาฝั่งของอาร์เซอุสโมโนนะครับผม แปลงร่างอาร์เซอุส VSTAR นะครับ ใช้เครื่องหอมวิวัฒนาการนะครับ เอาอาร์เซอุส VSTAR ขึ้นมา แล้วก็ใช้แมรี่นะผมทั้งสองฝ่ายเอาการบดมือไว้ใต้ deck นะครับแล้วก็คนใช้จั่ว5ฝ่ายตรงข้ามจั่ว4ครับ ใช้ Quick Shooter นะครับยิง20 damage ไปที่โคโค่ VMAX ตัวเดิมนะครับ แล้วก็วางเมซซอนที่ bench นะครับ แล้วก็โจมตีนะครับผม210 damage นะครับ search ที่พื้นฐานมาติดได้นะครับเหมือนจะเจอแล้วนะครับจากที่ใช้แมรี่เมื่อกี้นะแสดงว่าจี้บนมือนะครับ ก็ไปติด3ใบไปที่อาร์เซอุส VSTAR ที่ bench นะครับผม แล้วก็เทไพ่ไป2นะครับ ไปฝั่งของอาร์เซอุสไฟฟ้านะครับผม ใช้ Hyper Ball นะครับผม ทิ้ง2ใบเอาโปเกมอน1ตัวขึ้นมานะครับจาก deck เอาโคโค่ VMAX นะครับขึ้นมาแปลงร่างนะครับตัวหน้า แล้วก็ใช้แมรี่นะครับผมทั้งสองฝ่ายเอาการ์ดไว้ใต้ deck นะฮะ คนใช้จั่ว5ฝ่ายตรงข้ามจั่ว4ติดเข็มขัดแห่งความแน่วแน่ไปที่โคโค่ VMAX นะครับติดสปีดจี้ไปที่โคโค่ V จั่ว2ใบนะครับ แล้วก็โจมตี210 ดาเมจนะครับผมแล้วก็ติดชาด้วยนะครับเพราะว่าไพ่ตามนะครับผม ไพ่ฝ่ายตรงข้ามนำจะทำให้ติดชาไปด้วยนะฮะ มาฝั่งของอาร์เซอุสโมโนนะครับผมใช้ถังเต็มเปี่ยมนะครับเอาจี้น้ำ ใน deck นะครับสูงสุด2ใบขึ้นมือได้นะฮะ แล้วก็ Quick Shooter นะครับไปที่โคโค่ VMAX ตัวเดิมนะครับซ้ำไป20 ดาเมจ ใช้ ควิกบอลนะครับ เอาอาร์เซอุส V นะครับขึ้นมา แล้วก็จบ turn นะครับผมพอจบ turn ก็จะหายชานะครับ ฝั่งของอาร์เซอุสไฟฟ้านะฮะใช้ Hyper Ball นะครับ เอาอาร์เซอุส VSTAR นะครับขึ้นมาแปลงร่างนะครับ ใช้สเปียร์โปเกมอนนะครับผม เอาโคโค่วีขึ้นมา แล้วก็นักวิจัยศาสตราจารย์ที่บทมือโจมใหม่7ใบ ติด ดับเบิลเทอร์โบจี้นะครับไปที่อาร์เซอุส VSTAR แล้วก็ retreat นะครับโคโค่วี ลงไปเอาอาร์เซอุส VSTAR ขึ้นมาแทนนะครับ ติดทูนจัมเมอร์นะครับไปที่อาร์เซอุส VSTAR แล้วก็โจมตีนะครับผมน็อกเอาท์ไปนะครับ take prize ไป2นะฮะแล้วก็ search จี้มาติดได้แต่เหมือนจะไม่มีแล้วนะฮะ กลับมาฝั่งของอาร์เซอุสโมโนนะฮะ วางอาร์เซอุส V ไปที่ bench นะครับติดดับเบิลเทอร์โบจี้ไปที่อาร์เซอุส V นะฮะ Quick Shooter นะครับยิง20 ดาเมจไปที่โคโค่ VMAX ตัวเดิมนะครับ แล้วก็คำสั่งบอสนะครับผมเอาโคโค่ V ขึ้นมานะครับ แล้วก็โจมตีเลยนะครับผม210 ดาเมจน็อกเอาท์ไป take prize ไป2นะครับ ไปฝั่งของอาร์เซอุสไฟฟ้านะฮะ โจมตีเลยนะครับผม210 ดาเมจแล้วก็ติดชานะครับเพราะว่าไพ่ตามไพ่เล่าตามนะครับผม การติดชานี่ก็น่ารำคาญเหมือนกันครับเพราะว่าจะหนีไม่ได้แล้วก็โจมตีไม่ได้นะครับ1 turn ฝั่งของอาร์เซอุสโมโนนะครับแปลงร่างอาร์เซอุส VSTAR ที่ bench นะครับ แล้วก็ใช้ความใส่ใจของเซเลนนะครับผมยกอาร์เซอุส VSTAR ที่มี damage นะครับขึ้นมือทั้งหมดเลยนะฮะกับการที่ติดอยู่ ติดจี้น้ำไปที่อาร์เซอุส VSTAR นะครับ ตัวหน้านะฮะที่ขึ้นมาใหม่แล้วก็ติดเข็มขัดไปที่เขานะฮะ แล้วก็แปลงร่างอินเทเลียน อีกตัวหนึ่งครับควิกชูเตอร์40 ดาเมจน็อกเอาท์ไปนะแล้วก็ จบเกมนะผมอาร์เซอุสโมโนครับเป็นฝ่ายชนะนะครับผม ถือว่าชนะด้วยควิกชูเตอร์นะครับแหมน่าภูมิใจจริงๆ ก็สำหรับ deck อาร์ซิอุส VSTAR นะครับก็อย่างที่บอกนะครับมันสามารถไปได้ทุกท่าทุกสีเลยนะครับเพื่อนๆก็สามารถเอาเทพเจ้าของเรานะครับไปเข้าไปใน deck ได้นะไม่เสียหายนะครับเพียงแค่แบบหาสล็อตให้เขาอยู่นะครับสัก3คู่ครับอาร์ซิอุส3คู่แล้วก็ ดับเบิลเทอร์โบเอเนจีสัก 2-3 ใบก็สามารถเป็นเทพเจ้าเล่นคู่กับโปเกมอนคู่ใจใน deck เราได้แล้วนะครับผมแต่ว่าต้องเป็นโปเกมอน V นะเพราะว่าท่าโจมตีของเขาเนี่ยก็คือเอา G พื้นฐานนะมาติดที่โปเกมอน V นะครับผมถ้าเป็นแบบเล็กตัว deck ตัวเล็กเนี่ยจะใช้ไม่ได้นะครับ ก็โดยรวมแล้วเนี่ยอาร์เซอุสเนี่ยถือเป็น deck ที่ค่อนข้างเก่งนะครับผมเก่งทั้งท่าโจมตีเก่งทั้งความสามารถนะครับเขาก็คือว่าที่ meta ในอนาคตนะครับสำหรับอาร์เซอุส VSTAR นะครับผมก็สำหรับคนที่เล่นการ์ดโปเกมอน อันนี้ถือว่าแนะนำก็คือหาเก็บไว้อย่างน้อย 2-3 คู่นะครับอันนี้ก็ไม่ได้ขายนะเพียงแค่แบบว่าถ้าอยากจะ เอาไปแข่งได้นะครับหรือแบบว่าคิดไม่ออกนะครับก็เอาอาร์เซอุส VSTAR เป็นพื้นไปเลยนะฮะแล้วก็เอาสักตัวหนึ่งมาเสริมแล้วค่อยคิดอีกทีว่าจะเล่นสีไหนอะไรนะครับเพราะว่าอาร์เซอุสมันเข้าได้ทุกสีนะครับผมก็ซื้อเขาไว้สัก 2-3 คู่ไม่เสียหายนะครับผมอนาคตเก่งแน่นอนนะครับผม confirm นะครับผมรับรองว่ามีคนใช้เยอะแยะนะครับจะเห็นหน้าเขาไว้จนเบื่อเลยพระเจ้าคนนี้นะฮะโอเคไม่มีอะไรละสำหรับ deck นี้ก็ไม่มีคำพูดจะอะไรที่จะพูดเลยก็คือนอกจากเขาว่าเก่งนะครับผม โอเคท้ายคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม